นี่สิบสองของอร่อยสิบสองของอร่อยนะ ให้ถ่ายไม่ได้มันสิบสองของอร่อย อุปกรณ์มอเตอร์ไซค์ จักรยาน ฟิก ฟิกเกีย ฟิกเกียก็ไม่ไหว ชุดละพันกับห้าสิบ เคยใส่แต่เสื้อยืดตัวละสามสิบห้าแล้วไปขี่ ไม่ไหวแล้วครับชุดหนึ่งพันกว่า
แหมแก้วมันจะขายเลย ปกติพ่อค้า
ยังมีนะครับปราณบุรี ยังมีจริงๆด้วย เดี๋ยวนี้สมุนไพรก็ฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนชีพสบู่เลือด ไพร เหมือนขิง ฟื้นคืนชีพนะครับก็อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ ไม่มีผู้คนสนใจ ก็ว่ากันไปนะครับ น้ำตาลเกลือลอยแก้ว
ร้อนเลยไหม มันจะร้อนไปป่ะ กลัวมันจะร้อนเลย
เลือกกันดีนักก็มาสั่งทำเอาตามใจชอบ อยากหูซ้ายเขียวหูขวาดำก็เชิญได้ ที่นี่เขา ตามใจวัยรุ่น วัยรุ่น ไม่มี วัยรุ่น วุ่นวาย แม่ แบบนี้ก็มีด้วย ของเก่าหนักไปทางทองเหลือง แล้วก็อันนี้ไม้ เป็นของใหม่แต่เป็นของเก่า อืม น่าเห็นใจในความอุตสาหะนะครับของเขา ก็น่าซื้อจริงๆ แต่แปลกมากไม่มีคนซื้อ ถ้าเป็นสมัยลุงใหญ่หนุ่มๆซื้อหมดเนี่ยถูก งานฝีมือ ทีนี้ก็คงต้องกดไลค์แล้วนะครับ กดแชร์ใน เที่ยวคุย ลุยถ่าย โดยลุงใหญ่ใจดี ไม่แน่ออนทัวร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ในไม่แน่ออนทัวร์ จะไปเอาของน้องต้าเรื่อยเลย ของเราไม่เอาแล้ว สโลแกนเดิม เราเปลี่ยนเอง ไม่มีใครว่า แต่เราเปลี่ยนเอง เปลี่ยนเป็น
เราตัวเอง
เดินคุยลุยถ่าย
มันของแม้
เดินคุยลุยถ่าย เจออีกแล้วนี่น้อง
รัก มาก
เจออีกแล้วน้อง
บาย
บ๊ายบาย เดินคุยลุยถ่าย
ซึ่งกฎเกณฑ์เขาวางไว้ใครบ้าง จะมีทางเป็นใจของเธอ ถ้าเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว แค่เธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป
สวัสดีครับหมวด
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำ
ผมผมทำ YouTube ไม่แน่ออนทัวร์
อย่ามัวทำตัวเองมืดมน
ไม่แน่ออนทัวร์ หมวดลองไปเปิดดูนะ
อย่ากลัวฝน
ไม่ไม่แน่ออนทัวร์
เพราะฝน นั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองอดทนสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนสาด อ่อนกันมาก บแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ใจให้รักชักนำ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำ อย่ามัวทำตัวเองมืดมน อยากมาพ้นรับฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิม
เนี่ยเรียนแบบน้อง
ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
เรียนแบบน้องอะไรสักอย่าง อันนี้เรียนแบบน้องต้า ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ในไม่แน่ออนทัวร์
ผมก็ว่าทำไมมันมืดจัง ไม่ได้ถอดแว่น
เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โรงแรมผาสุก เอาแค่นี้พอ คลิปนี้ต้องออก